มาดูประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือการนัดรวมพลของกลุ่มคนเสื้อแดงเพื่อที่จะขับไล่รัฐบาลที่เขาจะนัดรวมพลกันอีกครั้งก็คือในสัปดาห์หน้านี้นะคะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวในรายการนายกอภิสิทธิ์พบคนคุยข่าววิทยุทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศ
ค่ะ
Thai นะคะถึงคำถามที่ว่าถึงแม้รัฐบาลจะประกาศมีมาตรการรองรับการชุมนุมแต่ว่าแกนนำคนเสื้อแดงบอกว่า วันที่ 24 กุมภาพันธ์จะระดมคนรัฐบาลจะสร้างความมั่นใจได้อย่างไรว่าจะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองและเวลานายกไปที่ไหนมีคนมาด่ารู้สึกอย่างไรเคยถอดใจหรือไม่ว่าเรื่องมั่นคงการจัดการเราซักซ้อมหน่วยงานทั้งหมดแล้วยืนยันว่าการใช้สิทธิ์ทำได้แต่ว่าต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายถ้าก่อความวุ่นวายเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดทันทีคุณอภิสิทธิ์กล่าวต่อนะคะบอกว่าเวลาปฏิบัติภารกิจผมค่อนข้างจะมีสมาธิดีผมก็ฟังไม่ใช่ไม่ฟังได้ยินด้วยก็ถือว่าเป็นข้อมูลอย่างหนึ่งทำให้ผมทราบว่าเขาคิดอย่างไรเช่นก่อนขณะไปงานเททองยกช่อฟ้าเริ่มคำแรกนะคะก็คือฆาตกรผมรู้ว่าคงมีคนไปให้ข้อมูลเขาผิดว่าผมสั่งฆ่าประชาชนผมก็ฟังแล้วก็ได้ยินถามว่ารู้สึกอย่างไรมนุษย์ทุกคนไม่ต่างกันไม่มีใครฟังแล้วสนุกแต่เราต้องอดทนอดกลั้นแต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดอย่างนั้นคน Thai ส่วนใหญ่แม้ไม่ชอบใครปกติก็ไม่เป็นอย่างนั้นแม้ไม่ชอบก็ต้องรับผมก็เห็นใจว่าบางคนคงได้ข้อมูลคลาดเคลื่อนเลยโกรธแต่เราก็ต้องทำความเข้าใจต่อไปไม่ถอดใจไม่มีประโยชน์จะถอดใจเพราะว่าเขาถอดใจไม่หยุดด่าซึ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้นะคะทางด้านคุณณัฐพลทีปสุวรรณสสกรุงเทพผอ.พรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงการรักษาความปลอดภัยภายในพรรคช่วง 7 วันอันตรายนะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดกำลังมาคอยรักษาความปลอดภัยทุกวันนะคะจำนวน 100 นาย แล้วก็พรรคก็ได้เพิ่มกล้อง CCTV จากเดิมที่มีอยู่ 4 ตัวเป็น 8 ตัว นอกจากนี้ยังจัดเจ้าหน้าที่ของพรรคผลัดกันเข้าเวรยามเพื่อดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วย ส่วนทางด้านคุณพงเทพเทพกาญจนาอดีตกรรมการบริหารพรรค Thai รัก Thai นะคะบอกว่าในวันที่ 26 กุมภาพันธ์เชื่อว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงใดๆแล้วก็แกนนำนปช.ยืนยันแล้วว่าจะไม่ก่อเหตุรุนแรงจะรอฟังคำพิพากษาอย่างไรก็ตามตนก็ไม่สบายใจเกรงว่าอาจจะเกิดมือที่3นะคะพยายามดึงให้เหตุการณ์นำไปสู่ความรุนแรงที่สำคัญทราบว่ารัฐบาลพยายามสร้างเรื่องผ่านสื่อให้เห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมพยายามใช้ความรุนแรงจนทำให้รัฐบาลต้องประกาศใช้กำลังปราบปรามหรือไม่ ซึ่งในส่วนของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะคะก็เดินทางมาที่กรมทหารราบ 11 รักษาพระองค์ถนนบางเขน เพื่อไปตรวจเยี่ยมการฝึกซ้อมโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารสถานการณ์วิกฤตกรณีการประกอบกำลังดูแลฝูงชนขนาดใหญ่โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 3,000 นายทหารอีก 3 กองร้อยมาร่วมสาธิตการควบคุมฝูงชนหากเกิดความไม่สงบนะคะอย่างเช่นยิงแก๊สน้ำตายิงกระสุนยางฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมหลังจากที่เสร็จสิ้นนะคะคุณสุเทพบอกด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสบอกว่าพอใจการฝึกในวันเมื่อวานนี้มากซึ่งส่วนหนึ่งเป็นการเตรียมพร้อมรับมือผู้ชุมนุมก็ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยสำหรับ8จุดอันตรายทางเราก็มีการวางแผนรับมือไว้อย่างดีแล้วและก็ถ้าถามว่าการซ้อมในเมื่อวานนี้ใช้กำลังเจ้าหน้าที่กว่า 3,000 นายเกินกว่าเหตุหรือเปล่าหรือว่าเพื่อต้องการขู่ใครหรือเปล่าคุณสุเทพตอบว่าเป็นการเตรียมความพร้อมครั้งสุดท้ายถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่ก่อนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้ค่ะ
ค่ะ